ขอให้รายการนะคะมาสัมภาษณ์นิดนึงสำหรับ การแต่งกายของคู่นี้นะคะ เป็นรักตกลงค่ะไหมคะ น่ารักมาก ไหมคะ
ยกขึ้นยกลงนี้ได้เลยป่ะเนี่ย
อะไรเหรอ เวลาปรับขึ้นลงได้เลย
ยังไม่เริ่มการแข่งขันนะคะ ยังค่ะ ในแบบนี้ประจำที่ได้
เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาดูดีกว่านะครับ ช่วยแนะนำตัวนิดนึงนะครับ น้องออฟ น้องออฟนะครับมีความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนครับในการมาประกวดตำส้มตำครั้งนี้ครับ
อ๋อ ใช้ได้
นี่สัมภาษณ์คนนี้บ้างดีกว่า รู้สึกไงคะที่ได้มาร่วมอาจารย์ กับสวัสดีค่ะ อาจารย์รู้สึกไงคะที่ได้มาร่วม กับ นักเรียนแล้วก็เขาเพื่อนชาว
สั้นๆนะครับ ผ่านหมดนะครับต้องขอความแสดงความเสียใจด้วยนะครับอุตส่าห์เตรียมความพร้อมในการประกวดนะครับ เชิญลงก่อนก็ได้นะครับ
ระวังตกนะคะหน้าตาก็สวยพริ้งสุดสวย
ขอแนะนำตัวนิดนึงนะครับ เชอร์มานครับ นางมารร้ายหรือเปล่าครับแนะนำตัวนิดนึง
ชื่อสี สวยค่ะ เป็นเก้านะคะ วันนี้ไม่เอาชนะค่ะ จะมาสร้างความเฮฮาให้กับทุกคนในเตรียมค่ะ ขอบคุณค่ะแล้วก็มีอาจารย์นะคะ อาจารย์วันลบค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
รู้สึกไม่ใช่น้องแอนนี่น้องแอนนี่ คิดยังไงถึงแต่งตัวอย่างนี้คะ ตั้งใจมาก
ทำความรู้จักกับผู้เข้าแข่งขันนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่อยซื้อสก้าวการจิญาพักค่อยซื้อพันมาสั้นพัน หมูเฮา60 ปี แม่คอยซื้อพันษา สำราญ มื้อนี้สิตำบักฮงมีกำลังใจเกินร้อยค่ะเด้อ สัมภาษณ์ก่อนดีกว่านะคะรู้สึกยังไงคะกับการที่มาแข่งขันตำส้มตำครั้งนี้แล้วก็มั่นใจในการได้ตำแหน่งแค่ไหนคะ ถามอาจารย์ดีกว่าค่ะอาจารย์คิดว่าจะใส่อะไรลงไปในนี้บ้างคะ
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์ กับผู้เข้าแข่งขันนิดนึงนะครับ ไม่ทราบว่าจุดนี้นี่มีประกวดแค่พี่คนเดียวเหรอครับ แล้วอีกคนหายไปไหน พี่คนหายไปไหนครับ พี่ครับ งั้นเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่นิดนึง พี่นี่ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวให้น้องๆได้ฟังนิดนึงนะครับ
ผู้กาเมียเอาบางโอนพยมอภิรัตนาวดีมัวปีอาณาจักรปูนันโคปุระ สวัสดีค่ะ ข้าคือเจ้าหญิงอภิญญารัตนาวดี มาจากแคว้นปูนันคำแปลนะคะ ดิฉันเป็นล่ามชื่อก้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำคัญมาก
นี่แบบหน้าแกแบบพิเศษเต็มที่ ไหนอาจารย์บวรอยู่ไหน แต่แกดูแก ต้องดูรสชาติก่อน โอ้โหลีลากิน
รู้สึกว่า ไม่ตำส้มตำแล้วนะครับเน้นลีลาอย่างเดียวเลยนะครับ
มันไม่เสร็จสักทีมันหมุนหมดเรื่อยๆ จริงๆ คือมันต้องยืนแล้วมันต้องหมุนเรื่อย
สำคัญนะครับถ้าเกิด คุณนั่งหมุนได้ไหม แตกนะครับเราจะปรับแพ้ทันทีเลยนะครับต้องระวังกันนิดนึงนะครับ
ๆนี่คือเขาว่างมาปะ
พวกแตกปรับแพ้
ได้
ลีลาของคุณจุ๋มนี่นะคะก็เด็ดดวงไม่แพ้ใครเลยนะคะ ลูกศิษย์ของก้าวมาแล้วก็ถึงลีลาสวยๆของเธอกับ
กูว่ามีจุดนี้จุดเดียวมาที่ยังมั่นคง
ศึกสาวก็เริ่มเด็ดอีกแล้วค่ะนี่มีการหยอดมะนาวลงไปด้วยนะคะกินไหมคะ
อาจารย์เดี๋ยวพวกแตกแล้วเว้ยไม่ระวัง ทำอะไร เนี่ย เพื่อไปทำของชาวบ้านเขา ของตัวเองกินไม่ได้แล้วมาอะไรกันเนี่ย
เพื่อนๆที่จะมาเข้าชมการแข่งขันนะครับกรุณานั่งด้วยนะครับอย่าบังกรรมการนะครับ รู้สึกว่าพี่เบิร์ดจะไม่ตามแล้วนะครับจะวิ่งเล่น
แม่งแบงค์กาโม่มาไปด้วย
ได้
จะเจ้าเต้นเก่งเกินว่า
ลีลาสุดยอดมากนะคะนางสาวเชื่อพ่อ
ลงให้ไม่ต้องเต้นตามเลยเว้ย
ผู้เข้าแข่งขันของเรานะคะมองแล้วขอดอกไม้มาให้ข้างหน้านี้ได้เลยเชิญเลย
โยนให้ใช่ไหมครับโยนเข้ามา
มันจะกินได้ไหมว่าตามอย่างเงี้ย
เพลงไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับเพลง
ตามกันนี่มันประสบการณ์
มันตำเสร็จหรือยัง ใส่อะไรไปยัง
โคตรอุบาทเลยครับ อนาถมากโคตร เอาเลย หล่นแล้วไม่ต้องเอาไปตำด้วย มึงจะกินแม่งก็หล่นไปแล้ว เอาตำไป กินไปท้องเสียเลย โอ้โหลีลา สุดยอดเลย นี่โอ้โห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 เป็นคนละคน รายการส้มตำเจแห่งประเทศไทย โคตรหาเลยเนี่ย เรามันจะได้ตำไหมในวันนี้ ถ้ามันกูเอาดัดอนาจุด
ผู้แข่งขันเร่งมือนิดนึงนะครับคือถ้าจบเพลงนี้แล้วเนี่ยจะถือว่าจบการแข่งขันนะครับขอให้เร่งมือนิดนึงนะครับอย่ามัวแต่โชว์ลีลานะครับ
สำคัญนะคะเน้นความสะอาดแล้วก็ความน่ารับประทานด้วยนะคะถ้าเสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาออกมาสวยงามก็ได้คะแนน
นั่งเหรอ
ใครมีลีลาหรือว่าใครมีหัวใจดวงน้อยใส่เข้าไปในส้มตำก็จะอร่อย
แรกๆมันจะอย่างนี้เลยเว้ย
ก็หมดเวลาการแข่งขันแล้วนะครับ
ไม่วะ
ชิมอ้วนยัง
ผู้หญิง
เดี๋ยวเย็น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 เดี๋ยวผมส่งเองเดี๋ยวผม
ค่ะก็ ขณะนี้ท่านคณะกรรมการนะคะได้มาถึงแล้วก็เชิญชิมแต่ละโต๊ะเลยค่ะแล้วก็ให้คะแนนค่ะ
มืดสนิทบังจอมืด
เราจะสังเกตหน้าตาของอาจารย์ขณะชิมก่อนชิมและหลังชิมนะคะว่าหน้าตาแตกต่างกันยังไง
อยู่กับปริยา
ไม่ทราบว่ามีอะไรจะพูดเกี่ยวกับส้มตำที่เพิ่งทำไปหรือเปล่าครับ คือส้มตำวันนี้นะครับ ใส่ความหล่อความดำแล้วก็ใส่ความอร่อยครับ
อ๋อยืนอยู่นู่นไงยืนอยู่นู่น
น่ารับประทานมากๆเลยนะครับ
น่ะมาเยอะไว้ตึกหนึ่งนี่
อาจารย์รู้สึกว่าอร่อยไหมคะ
ไม่รู้มีแต่คนขับปากอ้วน
เอาไปตำ
ค่ะ อ๋อ
ไม่รู้หลายอ่ะหลาย
คะแนนยังเก็บเป็นความลับนะคะไม่ติดได้เลย มีอะไรจะนำเสนอสำหรับส้มตำจานนี้ไหมคะ หน้าตามั่นใจมากในความอร่อย มาถึงตึก3กันแล้วนะคะมีอะไรแนะนำเกี่ยวกับส้มตำจานนี้ไหม
นะครับส้มตำจานนี้เนี่ยเป็นสูตรพิเศษเราใช้เวลาตำที่ไม่มากนะครับเพราะว่าถ้าใช้เวลาตำมากไปเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องยาวได้นะครับ เอาก็คือเอาตำนานนะตำนาน
ไม่คุม
เวลาเราตำเนี่ยนะครับเราต้องระวังด้วยถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยส่วนล่างต้องระวังมากถ้าไปโดนส่วนล่างเนี่ยจะกลายเป็นผักชนิดหนึ่งใช้ต้มกับเลือดหมูนะครับตำลึงตำลึง ถามกันหน่อยนะครับ
แซ่บอีหลีเด้อค่ะ ส้มตำค่ะ จัดซะสวยเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะตึกสามมาดูตึกต่อไปกันเลยนะคะว่ามีอะไรแนะนำส้มตำจานนี้บ้าง
ก็ส้มตำนี้เราตำแบบพวกเป็น professional
มากค่ะ คณะกรรมการมีความเห็นยังไงกับส้มตำจานนี้
เขาบอกขอให้ผู้เข้าแข่งขันร้อยมาลัยนะครับมาสบายที่หน้าเวทีด้วยนะครับ ไม่ทราบว่าน้องออฟนี่ใส่อะไรลงไปในส้มตำอันนี้ที่เป็นพิเศษหรือเปล่า
ก็ใส่ความสวยนะคะ
ส้มตำดูไม่ค่อยน่าทาน ก็เป็นตึก9แล้วนะครับ ส้มตำสวยมากๆนะครับ
ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะคะแต่มีเพลงอยากร้องค่ะ อะไรนะต่อไปนี้จะเล่าถึงนาด้วย อยู่ไม่ไหว จะบอกให้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี พิเศษเลือกได้ ไม่ซื้อมา ลูกพ่อ ชัดไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเดียวสิมาน้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บหวานมี เอ้ยหมดแรง ขอบคุณมากค่ะเสียงเพลงไพเราะมาก แล้ววันนี้ตึกถัดไปนะคะน้องเอมมี่ น้องเอมมี่มีอะไรจะฝากส้มตำจานนี้ไหมคะ
จานนี้นะคะทำด้วยความมั่นใจและก็ความสวยที่มีในวันนี้ค่ะเป็นวันเดียวนะคะก็ความสวยและความมั่นใจก็ตกไปอยู่ในเส้นส้มตำทุกรูขุมขนค่ะ
เลยไม่สวยแล้ว มันตกลงไปหมดแล้วเว้ยมันตกลงไปหมดแล้วไปนี่จะแย่ขึ้นตกลงไปในเส้นส้มตำเลยนะ
ส้มตำอันนี้ก่อนอื่นนะครับขอพูดถึงว่า อะไรคือส้มตำก่อนนะครับสำหรับตัวผมแล้วเนี่ยส้มตำเนี่ยมันไม่ใช่แค่อาหารธรรมดา มันคือศิลปะ มันคือวิทยาศาสตร์ มันคือปรัชญา ส้มตำเนี่ยนะครับไม่ว่าใครทุกคนก็คงเคยกิน ก็แทบจะเรียกได้ว่าเอนไซม์ปาเปนของมันเนี่ยนะครับ กำลังสูบฉีดไหลพล่านอยู่ใน เส้นเลือด vein และ artery ของ เส้น ส้มตำจานนี้นะครับจึงเป็นการนำเอาศาสตร์ทุกๆอย่างที่มนุษย์ได้คิดค้นขึ้นมานะครับตั้งแต่เริ่มมีอารยธรรม รวบรวมมาในจานเล็กๆใบเดียวนะครับ กลายเป็นที่พระอาหารซึ่งไม่มีอาหารใดๆที่จะเปรียบได้อีกแล้วครับ
ค่ะ super delicious ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะมาดูสิ่งถัดไปค่ะน้องดาวนะคะ
ซึ่งมันรู้จะจบยังไง จบไม่ถูก
คุณแบงค์ลองชิมสิคะ
เอาชิมกันเองแล้วมัน
แซ่บบอ
แซ่บหลายเด้อ
ดิฉันลองบ้าง
แซ่บบอ
กินไม่ได้หรือไงวะ
ช่วยดิฉันด้วยค่ะ ส้มตำถึง60 ปีของดิฉันนี่นะคะ โอ้ยแซ่บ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 ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บทั้งสวงทั้งไข่ทั้งเหล้าให้หัว ทั้งเหล้าให้หัวแพ้ทั้งสูงแม่แซ่บอีหลี
ต่อไปเลยดีกว่านะครับ พูดอะไรสั้นๆเกี่ยวกับส้มตำจานนี้หน่อยครับ
คุณอย่าคิดว่านี่เป็นแค่ส้มตำ มันมีจิตวิญญาณ ถ้าคุณถามกรรมการคุณจะรู้ ว่าส้มตำของเรา สุดยอดแห่งเตรียมอุดม
ทำไมจะไปดูด้วยใช่ป่ะ ตรงขาตั้งกล้องอ่ะเห็นป่ะ
คนที่แข่ง
ตำส้มตำอยู่
ร้อยมาลัยนะคะขอให้ไปยืนที่ตรงเวที
จะมีขาตั้งกล้อง
ด่วนเลยนะคะตอนนี้เลยค่ะ แนะนำส้มตำนิดนึงค่ะโอ้โหตำกันจนเหงื่อโซม
4 4 5
จะเหลือว่าเป็นไงบ้าง
มีอยู่5 คนเอง
บานมวยเงินทาง ของจานนี้จะงานสนับสนับเราเหมือนเพียกรรมการเรือเพีย วอเวียน วอเวียน แอม กับรัวขยมแน่ตักเจิด บอกละหองพาง
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ แปล พระนางตรัสว่า ส้มตำจานนี้ คงบอกได้คำเดียวมีรส อร่อยมากค่ะ ถ้าเกิดจะหวานเกินไปก็เพราะพระนางได้เอาหัวใจอันบริสุทธิ์ใส่ลงไป
ก็ขอบคุณผู้บริหารทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณท่านอาจารย์ที่มาร่วมตำกับเราในวันนี้รวมถึงท่านอาจารย์ที่เป็นคณะกรรมการด้วยค่ะแล้วก็ที่สำคัญงานนี้จะจัดไม่ได้ถ้าขาดเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ฮัลโหลไอ้น็อตอ่ะนับตกไปคนหนึ่ง
ต่อไปเดี๋ยวตัดไปการประกวดที่เราวัฒนธรรมต่อเลยนะครับ
นับเรานับตกไปคนหนึ่งอ่ะใส่เข้าไปอีกคน
ครับผมขอบคุณครับ
เออ
ตอนนี้เราเดินสำรวจจานส้มตำกันสักนิดดีไหมคะว่าตึกไหนหมดแล้วบ้าง
เอาละครับเชิญเลยครับ
สังเกตว่าตึกนี้จานไปไหนอะคะ
จานอร่อยมากค่ะแม้แต่จานก็ไม่เหลือค่ะ
ขอทานจานเข้าไปด้วยนะครับผม
ทานจานเข้าไปด้วยแล้วนะคะ
ตรงนี้เรียบมากครับหนึ่งครับไม่ทราบว่า
แล้วตึก
ดีใจแค่ไหนครับที่อาหารหมดไปแล้วนะครับเนี่ย
อันนี้ครกที่สองนะฮะที่หมดนะฮะครกสองครับ
อ๋อครบสองแล้วนะครับ
แสดงว่าขายดีนะคะอร่อย
เครื่องไปขโมยมาเลยครับ
มาตึกนี้กันบ้างดีกว่าค่ะ ตึกอะไรเอ่ย
ตึกสองค่ะ
ตึกสองนะคะสังเกตว่าจานส้มตำก็หมดเรียบร้อยแล้วแถมมีดอกดาวเรืองอีกด้วยนะคะ
ด้านนี้ครับน้องซุยครับ เหลือเต็มจานเลยครับตึก8ครับผมไม่ทราบว่า
ดิฉันยังไม่ได้พูดเลยนะคะ
เอาขอเชิญครับ โอเคครับ
สังเกตว่าตึกนั้นมีพวงมาลัยห้อยคอด้วยสีสวยมาก อ๋อ จะว่าไปนี่เหมือนกับหาเสียงเลยนะคะเวลาเลือกตั้งนะคะ เอามาตึกนี้กันดีกว่าแต่งตัวนี่แบบว่าภาคอีสานอย่างจริงๆเลยนะคะอันแนะนำกันนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็เนี่ยนะคะก็หมดเลยค่ะ ก็เพราะมันอร่อยใช่ไหมคะ แล้วก็อยากจะบอกคุณตึกข้างๆนะคะว่าถ้าแบบว่าอยากกินไม่ต้องกลัวเหลือนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะจุดธูปแล้วก็ตำไปให้ว่าพวกเราก็ตำอร่อยค่ะ
โทษนะครับ นี่เป็นจานเปล่าหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ อย่างที่บอกนะครับส้มตำคืออารยธรรม ตอนตำเสร็จเนี่ย มันคือความรุ่งเรืองของอารยธรรม แต่ตอนที่กินหมดเนี่ยมันเหมือนกับเศษซากอารยธรรมที่น่าศึกษาและมีคุณค่าอย่างยิ่งครับ
ขอบคุณมากมากเลยนะคะสำหรับคำบรรยายค่ะหุยเหลือเกินจริงๆเลย
อะไรครับ ซึ้งมากนะครับซึ้งมาก มาที่ตึกคุณหญิงหรั่งกันบ้างครับไม่ทราบเป็นยังไงบ้างฮะการทำส้มตำครับผม
ถั่วยังติดฟันอยู่เลย
อร่อยยังติดฟันอยู่เลยฮะแสดงว่าอร่อยมากใช่ไหมครับแล้วอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกอร่อยค่ะ
ครับผมโอเคฮะทางนี้ตึก9นะครับนี่ถืออะไรมาครับผมช่วยโชว์นิดนึงฮะ
ซาก
อะไรนะครับผม
ซากซาก
อ๋อสากนะครับผมแล้วที่คอมีห้อยอะไรครับผม
พวงมาลัย พวงมาลัย
พวงมาลัยนะครับ
สังเกตว่ามีเงินด้วยนะคะหมุนหน่อยค่ะหมุนหน่อยค่ะมีเงินด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นแบงค์ที่
อะไรครับ
ไม่รู้จัก
เป็นแบงค์กาโมนะฮะ
ใช่ใช่
ครับผมพอหอมปากหอมคอนะครับผมทีนี้ผมขอเรียนเชิญอาจารย์จงชัยขึ้นมอบของที่ระลึกให้กับผู้เข้าประกวดตำส้มตำทุกๆคนเลยนะครับผมขอเชิญเวทีนะครับเสียงปรบมือด้วยครับผม
ค่ะ
เป็นสมุดที่ระลึกจากคณะกรรมการนักเรียนนะฮะ
ค่ะเริ่มจากตึกแรกกันก่อนเลยนะคะขอเชิญตัวแทนผู้ร่วมประกวดตำส้มตำนะคะจากตึกหนึ่งขึ้นรับมอบของที่ระลึกก่อนเลยค่ะ ค่ะตึกต่อไปนะคะตึกสองค่ะ
ปรบมือครับผม
สำหรับคนไปนะคะเป็นตัวแทนจากตึกสามค่ะ
และตึก8ครับผม และตัวแทนจากตึก9ครับ
ตึกต่อไปนะคะตึก55ปีค่ะ ตึกต่อไปเลยค่ะตึก60ปีค่ะ
และตึกคุณหญิงราครับผม และตึกสุดท้ายครับตึกศิลปะครับผมขอเสียงปรบมือดังๆฮะ
ลีลาเธอเหลือใจมากเลยนะคะ
ครับและก่อนที่เราจะประกาศผลเราขอเรียนเชิญอาจารย์จงชัยทางด้านกลางเวทีเลยนะฮะ เชิญกลางเวทีเลยครับ
เวทีเลยค่ะ
ที่เราจะประกาศผลการตำส้มตำกันแล้วนะครับน้องจุ้ยผลอยู่ในมือน้องจุ้ยแล้วนะครับ
ตอนนี้ผลการประกวดตำส้มตำอยู่ในมือของจุ้ยแล้วนะคะเรามาประกาศจากรางวัลอันดับ3กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ โดยที่รางวัลของเรานะคะก็จะมีของรางวัลผู้ที่ได้รับรางวัลที่1นะคะจะได้เป็นขนมไทยจากร้านขนมไทยพรมงคลนะคะมูลค่า300บาทและยังมี gift voucher
บัตรกำนัลนะครับ
บัตรกำนัลจากร้านไอดินกลิ่นโคกมูลค่า500บาทด้วยนะคะ
พร้อมบัตรลด 10% ด้วยนะครับผมขอเสียงปรบมือให้กับรางวัลครับ
ค่ะต้อง นอกจากนี้นะคะรางวัลที่2จะได้ขนมไทยนะคะมูลค่า200บาทแล้วก็ gift voucher นะคะบัตรกำนัลมูลค่า200บาทจากร้านไอดินกลิ่นโคกนะคะส่วนรางวัลที่3ค่ะก็ยังไอดินกลิ่นโคกเป็นสปอนเซอร์เหมือนเดิมนะคะเป็นบัตรกำนัลมูลค่า100บาทพร้อมกับขนมไทยจากร้านขนมไทยพรมงคลค่ะ ตอนนี้
เวลาที่ระทึกใจมาถึงแล้วครับน้องจุ้ยครับ
ใช่แล้ว เราประกาศผลรางวัลที่3กันก่อนเลยนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลที่3ได้แก่ ผู้เข้าประกวดตำส้มตำจาก9ค่ะ ค่ะแล้วรางวัลต่อไปนะคะก็จะเป็นผู้เข้าประกวดที่ได้รับรางวัลรองอันดับ2นะคะได้แก่เข้าประกวดจากตึก1ค่ะ
ทั้งวันได้เลย
มาถึงรางวัลที่เชื่อว่าทุกคนคงจะรุ้นและรอคอยกันนะคะ ว่าใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลนี้สำหรับรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันตำส้มตำประจำปี 2546 นะคะ ผู้ที่ชนะเลิศก็มาแปลกๆเหมือนกับรางวัลที่จะได้ในครั้งนี้นะคะ พอจะทราบไหมคะว่าเป็นใคร เอาเป็นว่าประกาศเลยแล้วกันนะคะผู้ที่ได้รับรางวัลคือตัวแทนจากตึก 3 ค่ะ ต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์จงชัยนะคะ
แล้วก็ขอบพระคุณอาจารย์จงชัยอย่างสูงนะครับผม
อ๋อค่ะตอนนี้นะคะขอเชิญตัวแทนจากวงดนตรีไทยนะคะ ขึ้นรับมอบของที่ระลึกจากท่านอาจารย์จงชัยค่ะ
ขอขอบพระคุณและเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งให้กับผู้แข่งขันตำส้มตำนะครับผม
ขอบคุณมากเลยนะคะ
และขอเสียงปรบมือให้กับวงดนตรีไทยของเราครับ
ใช่แล้วค่ะ วงดนตรีไทยที่ช่วยบรรเลงเพลง